สวัสดีค่ะ The Sun Tarot Journey พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีพฤษภจะมีดวงความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างไรนะคะ อืม อืม ชาวราศีพฤษภก่อนหน้านั้นเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องความรักหรือเปล่า บางท่านอาจจะเจอเรื่องที่แบบไม่คาดคิด กำลังรอข่าวสารอะไร รอ รออะไรอยู่ เดี๋ยวนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ น่าจะเป็นเรื่องของความรักนี่แหละนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันเลย นะ อืม พลังงานแปลกๆ ชาวราศีพฤษภในปัจจุบันนี้เหมือนกับ กำลังพยายามที่จะ พบ ไปหาหรืออะไรหรือบางอย่างหรือเป็นลักษณะของการรอคอยบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณรอคอยข่าวสารรอคอยการได้พบเจอกัน นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเร็วๆนี้นะคะ มันเป็นลักษณะที่คุณอะจะเริ่มนิ่งกับความสัมพันธ์นี้ อืม เหมือนมีเหตุให้ทะเลาะกันหรือมีเหตุผิดใจกันนี่แหละ แล้วก็เกิดการรอคอยเกิดขึ้นแต่ว่าคุณอะในเดือนตุลาคมนี้นะคะเหมือนกับ จะเริ่มนิ่งกับความสัมพันธ์และเริ่มที่จะ อ่าปล่อยวางเริ่มที่จะปล่อยวางแล้วก็ แล้วก็เหมือนกับแบบว่า มาได้คิดได้อยู่กับตัวเองแล้ว แล้วการที่คุณได้ทำทำทำเนี่ยอยู่กับตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณเหมือนเหมือนแบบ สามารถละทิ้งสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มันเป็นปัญหาในใจคุณลงไปได้แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ มันจะทำให้ความสัมพันธ์อะ กลับมาราบรื่นดีงามเหมือนเดิม ได้นะคะเพราะว่า อ่ามันมีไพ่ของการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะมันมีไพ่ของการสื่อสารเกิดขึ้น เ เหมือนกับไพ่อยากจะบอกว่าคนที่พบปัญหาของการทะเลาะกันหรือว่าอะไรก่อนหน้านั้นโดยที่ไม่คาดคิดเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบ มีความวิตกกังวลใจสูงหรือรอคอยการได้ยินข่าวรอคอยการกลับมาของใครสักคนเนี่ย เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าให้ปล่อยวางนะแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมา กลับมาหันมาใส่ใจดูแลเอ่อ เรื่องเงินทองเรื่องการทำงานแล้วก็ พิจารณาในสิ่งที่เคยผิดพลาดลงนะคะแล้วจะมีการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะจะมีการสื่อสารเข้ามา ตอนนี้ให้อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะจะมีการสื่อสารเข้ามาจะมีการติดต่อเข้ามานะคนที่คุณดีลอยู่อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้หรืออยู่ไกลกัน นะคะอ่ามันมีเรื่องเงินมาด้วยเรื่องของการรอคอยไพ่รอคอยเกิดขึ้นหลายอย่างแต่ว่าการรอคอยอ่ะมันมัก ถ้าเกิดใบเนี้ยมันมักจะให้ผลที่ดีนะแต่ตอนนี้ก็คือ เหมือนกับว่าไพ่อยากจะให้กลับมาทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นทบทวนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะอ่าในเดือนตุลาคมนี้ นะคะก็ตามที่ไพ่ได้บอกไว้แต่บทสรุปคือจะมีข่าว มีข่าวดีหรืออาจจะได้รับข่าวบางอย่างที่คุณรออยู่นะคะ ข่าวสารบางอย่างที่คุณรออยู่เอาล่ะ The Sun Tarot Journey ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกคนนะคะหวังว่าจะ ได้รับข่าวดีหวังว่าจะ ได้พบเจอคนที่คุณรอคอยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ